ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับจากตลาดวันนั้นนะคะ ก็ยังงงๆอยู่นะ ตาหน่องบอกว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ยายใหม่ก็บอกไปว่า ก็หมูไก่ผัก อะไรประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้ยายใหม่ก็พูดไป แล้วตาหน่องบอกว่า แล้วถ้า แล้วทำอะไรให้กินหน่อยได้ไหม ประมาณว่าเออทำอะไรก็ได้ให้กินหน่อย โหยายใหม่ประสาทจะกินเลยวันนั้น บอกว่าเออ อะไรก็ได้ แล้วก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเพื่อนๆว่าจะให้ให้ทำกับข้าวให้กิน แต่ว่า กลับมาถึงอะแล้วยายใหม่อะยังไม่ได้ทำอะไรให้กิน โอ้โหตาหน่องเขาก็แบบโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ประมาณว่าหิวแบบโซซัดโซเซ แล้วก็แบบคุยด้วยทำเป็นไม่คุยด้วย แล้วถามว่าจะกินอะไรล่ะ ไอเราอ่ะไม่ใช่อะไรนะ คิดเมนูไม่ออก แล้วไปตลาดกับคุณสุนันท์ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็เออได้อะไรมาหลายอย่างแหละ ก็เลยแอบขโมยตับ ในถุงหมู หมูกระทะมา ประมาณว่าก้อนนึงอ่ะ เออประมาณสองขีดสามขีดอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เลยเออเออเอาอันนี้ละกันเมนู ตับทอดกระเทียมพริกไทย ยายใหม่ก็เลยจัดการโขลก พริกไทยกระเทียม นะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้แบบใส่รากผักชีด้วยนะ เพราะว่า คิดว่ามันไม่ต้องใส่หรอกมั้ง เพราะว่ามันแค่กระเทียมพริกไทยใช่ปะ เออยายใหม่ก็นั่นแหละสองอย่างตำเข้าไปตุกตักตุกตักตุกตัก เสร็จแล้วก็มาหั่นตับ ตับก็เหมือนจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ทรงมันแบบ มันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราหั่นใช่ไหม มันจะต้องแบบมีเลือดซึมๆมา แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบ แต่ก็ว่าเออนั่นแหละตามนั้น ไม่เป็นไรหรอกหั่นๆไป เนี่ยยายใหม่แอบดม ทำไมมันเหมือนมันไม่ค่อยสด แต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นนะ แค่รู้สึกว่าเออถึงมันว่ามันแบบมันจะต้องมีเลือดออกมา ซึมๆมาบ้างอะ แต่มันเป็นเหมือนแบบแค่แบบ น้ำตับออกมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย จะพูดว่ายังไงก็พูดไม่ค่อยถูก เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่ายายใหม่พูดไม่เป็น เออก็พูดไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ หั่นไปก็แบบงงๆหั่นไปเหอะ แต่ว่าเอาชิ้นใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าตาหน่องไม่ชอบกินตับที่มันแบบ เขาเรียกว่าแข็ง เวลาที่ เราหั่นเราก็เลยจะต้องหั่นใหญ่หน่อย หั่นตับเสร็จแล้วนะ ยายใหม่ก็เตรียมตัวตั้งกระทะแล้วแหละ แต่ว่าพีคอีกแล้ว คิดว่าที่บ้านวันนี้คุณสุนันท์เขาเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงหมูกระทะใช่ไหม แต่ว่าคิดแต่ถึงหมูกระทะจ้ะ ไม่ได้คิดถึงว่าน้ำมันหมด เอ้า ถึงขั้นบีบขวดกันแล้วจ้ะวันนี้ นะจ๊ะ น้ำมงน้ำมันอะไรก็เออเออผัดผัดไปก่อน ก่อนที่ ตาหน่องมันจะหัวร้อนแล้วก็ไฟลุก ยายใหม่ก็ใส่ไปเลยพริกไทยกับกระเทียมผัดกับน้ำมันมีแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ผัดผัดไป ผัดไม่ได้ก็เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มไง เรามันเป็นแม่บ้านใส่ไอ้นี่อยู่แล้ว ใส่ชิล เราเน้นรสชาตินะ เราไม่ได้เน้นหน้าตา เพราะว่าตาหน่องเขาชอบกินแบบว่าผัดผัดอะไรที่มันค่อนข้างมีน้ำไง แต่ถ้าแม่ผัดก็จะเป็นแบบแนวคลุกคลิกใช่ปะ แต่ถ้ายายใหม่ผัดก็แนวน้ำท่วม นี่แหละก็ใส่ตับลงไปเลย โคเลโคเลโคเลโคไม่รู้ว่าโคได้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันไม่มี ทำไงได้เรามันก็ขี้เกียจซะด้วยเนาะ งานรีบไง เดี๋ยวเขาจะแบบร้อนไฟลุกกว่านี้ เราก็จัดการใส่น้ำปลานะ แต่จริงๆยายใหม่จะต้องใส่น้ำก่อนไหม ถ้ายายใหม่จะใส่น้ำใช่ปะ ยายใหม่ใส่น้ำปลาก่อน ปรุงรสก่อนเฉย งงมาก ทีนี้ก็จัดการปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ไม่ใช่จ้ะ กระปุกสีชมพูต้องเป็นชูรสจ้ะ เอ้ยไม่ใช่อูมามิอูมาใจของยายใหม่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ เนี่ยผัดงงเหมือนกัน แล้วก็มาใส่น้ำทีหลัง เออ แทนที่จะใส่น้ำก่อนปะ แล้วค่อยปรุงแล้วก็ค่อยชิม อันนี้ปรุงเสร็จใส่น้ำ งงมาก เนี่ย <laughs> สไตล์ยายใหม่ เน้นรสชาติเนาะ ไม่เน้นกรรมวิธี ไม่เน้นอะไรสักอย่าง ชิมชิม รสชาติได้ก็คือจบ เราต้องรู้ว่า เออ แม่บ้านอย่างเราใช่ปะ รสไหนคือถูกใจ <laughs> ปรุงไงก็ได้ ให้มันออกมาเป็นรสที่เราชอบ อย่าให้มันเป็นปัญหากับระบบ ทีนี้ยายใหม่ก็เตรียมตัวจัดจานจ้ะ เนี่ย ยายใหม่น่ากินไหม ก็พอ พอได้อะแหละ แล้วแม่ทีเนี้ย แม่เขาต้มไข่เอาไว้ไง ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยต้มไข่ไว้ให้มันอย่างเดียวไงแม่ เออ บอกแม่ว่าเอาไข่ไม่สุกนะ เนี่ยก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าไข่มันแบบไข่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆไง มันก็จะแบบ มันก็จะปอกยากนิดนึง <laughs> หรือว่าอีชั้นปอกไม่ค่อยจะเป็น เนี่ยจัดการเหยาะแม็กกี้แค่เนี้ย นั่นแหละเช็ดจานไง มีเช็ดจกเช็ดจาน เอาข้าวไปให้ตาหน่องก่อนนะ เดี๋ยวหัวร้อน